สวัสดีครับ สาระพันคลิป หลังจากเจอคอมเมนต์คาวาซากิบอสนะครับ อาร์ ที่เข้าสวิตช์ มีค่ากี่โอห์มหาซื้อที่ไหน ผมก็เปิดวงจรดูหาไม่เจอไม่มีตัวต้านทานนะครับ น่าจะไม่มีหรือถ้ามีก็ไม่ยากครับอยากรู้กี่โอห์มก็มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ตั้ง range เท่าไหร่ก็ได้นะครับ <coughs> แต่ผมดูวงจรแล้วมันไม่มี ตัว R นะครับ ตัว R ก็ ตัวต้านทานนะครับไม่มี ก็เลย เสริม กล่อง CDI บอส หน่อยนะครับ เพราะว่า คาดว่านะครับโดยประสบการณ์นะครับมาเจอกล่องสายเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้กล่อง CDI สายไหนไปไหนยังไงนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับก็บางทีก็หาไม่เจอก็เปิด playlist ให้เป็นนะครับ playlist วงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับวงจรจุดระเบิด นะครับคาวาซากิบอส มาดูสายมีกี่เส้นครับหนึ่งถอดออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเส้นนะครับ ถ้าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับก็ รู้สีสายไฟว่าสายไหนไปไหนยังไงนะครับ เอาสองสายแรกนะครับ G ทับ W ใส่ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ Green White นะครับเขียวขาวนะครับ W ทับ Y ก็คือ White Yellow นะครับขาว ขาวเหลือง นี่นี่มาจาก pulser coil นะครับ pulser coil ที่ต่อมาเข้ากล่องนะครับคอยกำหนดตำแหน่งตัวนี้นะครับ วิธีการตรวจเช็คก็ลงไปหลายคลิปด้วย แอล อี ดี นะครับเสียบเลยขาไหนก็ได้นะครับ คลิกสตาร์ทดู ถ้าเปล่งแสงแป๊บแป๊บแป๊บก็ pulser coil ไม่เสียนะครับถ้าเงียบอถอดแจ็คนะครับเสียบ เสียบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี Light Emitting Diode นะครับรู้จักนะครับที่อยู่ตาม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไฟสัญญาณเครื่องเสียงเวลาเปิด on อะไรพวกนี้นะครับ ตัวละบาทเองนะครับ สายต่อไปนะครับสายสีแดงนะครับ เส้นนี้นะครับสีแดง สายสีแดงนี้มาจากสวิตช์ดับเครื่องยนต์นะครับที่อยู่สวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ ก็คงจะต่อไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับ อองค์ประกอบตัวนี้ถ้าไม่มีก็กล่องไม่ทำงานนะครับ สายต่อไป สามสองสายนี้นะครับ ต่อลง ground นะครับ ก็มี G G ทับ B นะครับ Green ทับ Green ทับ Black นะครับ ก็คือเขียวคาดดำ แล้วก็ ดำคาดเหลืองนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ก็จะต่อลง ground เห็นไหมครับ แล้วก็เส้นที่ไปคอยหัวเทียนนะครับ แอล บี L ทับ B L ทับ B ก็ คือไฟที่จะไปคอยหัวเทียนนะครับ ไฟออกนะครับ ร้อยกว่าโวลต์นะครับร้อยห้าสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ แล้วแต่รอบเครื่องนะครับ ไปที่คอยหัวเทียน เหลืออีกสี่สายที่เหลือไปไหนมั่งนะครับ สายถัดมาก็คือ Gray จี อาร์ จี อาร์ Gray Gray ก็คือสีเทา นะครับ สีเทานี่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจผมก็วาดย่อๆให้ดูนะครับ สวิตช์กุญแจมีหลายเส้นมากนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจสีอื่นนะครับ ก็เอาสายสีเทาให้รู้ว่า นี่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับ ต่อไป ด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้นะครับ คาวาซากิก็ออกแบบกล่อง ต่อสายไฟสามเส้นนี้นะครับ ก็มีเส้นอะไรบ้างครับ B ทับ R ดำแดง B ทับ W Black White Black Red นะครับ Black Black White ก็ ดำขาว แล้วก็ บี อาร์ บี อาร์ ก็คงจะเป็น brown นะครับ น้ำตาลนะครับ สามเส้นนี้ต่อไปที่ปีกผีเสื้อคาร์บูเรเตอร์นะครับ รุ่นนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ แบบสุญญากาศ เพื่อไปจับความเคลื่อนไหวของตำแหน่งปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลเข้าไปในกล่องกล่องก็จะรู้ว่า จะ ย้ายตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ แปรผกผัน นะครับ ตามรอบเครื่องนั่นเองนะครับ สิบเส้นนะครับ กล่องซีไรสิบเส้นนี้นะครับ แล้วก็ มีรู้สึกว่าจะมีคอมเมนต์พยายามที่จะดัดแปลงก็มันก็จะยุ่งยากนะครับทำให้มันยุ่งยากยิ่งขึ้นนะครับก็เอาตามนี้แล้วกัน สายดับเครื่องถ้าไม่ใช้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคอมเมนต์ ว่า ต่อไฟเข้ามาเลยได้ไหม ไม่ใช้ได้ไหม ไม่รู้เหตุผล นะครับไม่ใช้ไม่เขาทำให้มาสะดวกนะครับ สวิตช์ดับเครื่องนี่ ดับเฉพาะเครื่องยนต์อย่างอื่นยังติดอยู่อย่าง อย่างเช่นฉุกเฉิน นะครับดับเครื่องยนต์แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเปิดอะไรได้นะครับ เวลาจอดข้างทางนะครับ ดับไฟหน้าก็ดับไปนะครับเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับรุ่นนี้มีรุ่นใหญ่นะครับ ถ้าจะต่อตรงผมก็ไม่แน่ใจน่าจะปล่อยไฟมาเอาไฟจากแบตเตอรี่มาได้เลยนะครับ สายดับเครื่องเส้นที่เข้ามานะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นสี เหลืองแดง นะครับเหลืองแดงก็มาจาก มาจากฟิว นะครับมาจากฟิว มาจากฟิวนั่นเองนะครับ ออกจากกุญแจ brown แล้วก็มาผ่านฟิว แล้วมาแยกนะครับฟิวล็อกฟิวรองฟิวหลักฟิวรองนะครับ brown brown แล้วก็มา เปลี่ยนสีเมื่อผ่านแจ็คนะครับผ่านฟิวจาก brown เป็นน้ำเงินขาว สีสายน้ำเงินขาวผ่านแจ็คก็ยังเป็นน้ำเงินขาวแล้วน้ำเงินขาวมาผ่านสวิตช์ตัวนี้ ผ่านแจ็คนะครับผ่านแจ็ค ก่อนจะเข้าสวิตช์นี้มีแจ็ค ผ่านแจ็คเป็น ผ่านปลั๊กนั่นนะครับผ่านแจ็คผ่านปลั๊กเป็นเหลืองแดงนะครับเหลืองแดงแล้วก็มานี่กลายเป็น เปิดสวิตช์กลายเป็นแดง อ่าไม่ใช่อันนี้สวิตช์กุญแจนะครับพูดถึงตรงนี้พูดผิดพูดผิด อ่า จากตรงนี้มา ก่อนที่เข้าสวิตช์ดับเครื่องนะครับ เป็นเหลืองแดงนะครับ Yellow ทับ Red แล้วมันก็จะมีปลั๊ก ปลั๊กแจ็คเสียบนั่นแหละครับ ก่อนจะเข้าปลั๊กนี่มันเป็น เห็นไหมครับคำว่า น้ำเงินขาวนะครับ L ทับ W นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวไปดูในวงจรจุดระเบิดของ คาวาซากิบอสนะครับ เคยลงไปแล้ว อันนี้ก็ประมาณว่าตอบคอมเมนต์ด้วยว่าตัว R ในสวิตช์กุญแจ ผมก็หาหาไม่เจอนะครับ ไม่มีตัวต้านทานนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไดโอดนะครับ ที่เจอที่ตัวรถ ไดโอดก็วัดมันจะขึ้นข้างเดียวนะครับ ถ้าขึ้นสองข้างนี่เสียนะครับ หาตัว R ตัวต้านทานกี่โอห์มคอมเมนต์ถามมาไม่มีก็เลยลามมาถึง สายไฟวงกล่อง CDI ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามัน มานึกสภาพตัวเองตอนที่เพิ่งจะเรียนรู้นี่ เจอสายไฟเยอะๆอย่างนี้งงนะครับ ก็ รับรู้ไปว่าสายไหนไปไหนสีสายนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คอมเมนต์ล่าสุดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ มีอะไรก็จะแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทำมาหากินนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ